ขอเสียงปรบมือให้กับ Opening Show ของเราด้วยค่ะ อยู่ตรงนี้กับเราก่อนอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ สาวๆ ข้างล่างที่กรี๊ดนี่กรี๊ดอะไรจ้ากรี๊ด Absolut Vodka หรือกรี๊ด Mario คะ <laughs> ก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามก่อนเลยแล้วกันนะคะพี่ตินาโชว์เมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวให้ยืนข้างๆพี่ตินาดีกว่า
<laughs> ก็สนุกดีอะค่ะ
ค่ะ ได้มาร่วม featuring ร่วมกันกับมาริโอเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ทุกคนก็บอกมาแล้วโอ้โหตายแล้วอยากมาจังงานนี้
<laughs> เพราะว่าเราวัยเดียวกันหมดเลยไงคะเขาก็เลยชวนเรามาถูกไหมคะพี่ตินาค่ะแล้วได้เห็นขวด
ถูกต้อง
Absolute Glimmer ของเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่โอ้โหแบบว่าสุดยอดมากค่ะ
ค่ะแล้วมาริโอล่ะคะเมื่อกี้นี้อยู่หลังเวทีเห็นมีการซ้อมเต้นใหญ่เลยตื่นเต้นไหมวันนี้ต้องมาประกบกับพี่ตินาเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เป็น
ครับ ตื่นเต้นครับ
Dancing Queen ของประเทศไทยเลยนะ
ใช่ครับผมมองพี่ตินาเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วครับ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้หญิงที่สวยอยู่แล้วครับ
ขอบคุณ
สวย เรียกว่าสวยตลอดครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เขาไม่ได้ชมคุณนะคะเขาชมพี่ตินาค่ะกรี๊ดทำไมคะ
น้องเขาก็น่ารักมาก
แหมนึกว่าชมตัวเองนะคะอ่ะแล้ววันนี้ได้เห็น Absolute Glimmer เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โห ดูอลังการมากครับ แล้วก็ดูแบบเป็นอะไรที่มีค่ามากๆครับ
แล้วทั้งสองท่านเนี่ยคิดว่าเมื่อสักครู่นี้ performance ของคุณใครเจิดจรัสกว่ากัน
สำหรับโอก็ต้องยกให้พี่ตินาอยู่แล้วครับ เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ครับ
โอ้
และสำหรับพี่ติน่าล่ะคะ
ก็คือต้องสองคนร่วมกัน
เพราะว่าคนเดียวไม่ได้ต้องสองคน
เพราะเต้นคนเดียวก็คงไม่ได้นะคะแต่ว่าเมื่อกี้เห็นเขาเต้นแบบท่าเขามันมากเลยนะแบบน่า
ร่วมกัน
feel มากเลย
ผมต้องบอกก่อนนะผมเป็นเกียรติครับที่ได้ทำได้มาร่วมแสดงกับพี่ตินาครับในงานนี้ครับ เป็นเกียรติมากๆครับ
ปรบมือดังๆให้เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอ๊ะแถวหน้านี้รู้สึกว่าจะรักคุณมาริโอเป็นพิเศษนะคะเอาละค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวต้องขอเชิญผู้บริหารของเรานะคะขึ้นมาร่วมกันบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญคุณพานุวัฒน์วงศ์ศรีพิสารกรรมการผู้จัดการบริษัทเพนอดริคาร์ดประเทศไทยจำกัดค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ คุณพานุวัฒน์นะคะจะมอบดอกไม้ให้กับพี่ตินานะคะ ที่วันนี้ให้เกียรติมา